เปิดตูเปิดใจพี่น้องครับผมสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์นะฮะเจนโบและนุ่น featuring กับบอนเชิญยิ้มผลงานผลงานเพลงนี้มาแห้งอีหลีพี่น้องครับผมแต่ว่าความที่มาแห้งกว่านั้นนั่นก็คือ อุ้ยสามสาวนี่ บุกเมืองเหนือทัวร์คอนเสิร์ตเมืองเหนือพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพร้อมกับการแบบว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมไปไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางเชียงหมอกเชียงใหม่เชียงรายเพิ่นว่าจังสันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาจังสี่ดีกว่านะครับเริ่มต้นข่าวนี่กับหนุ่มเจียระหนุ่มเจียระอยากสิบห้าโมงเจ้าพี่น้องครับผมไปหาไปเจอไปเจอไปคุยกับสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์เจนโบนุ่นนะครับว่าโอ้ยเป็นจังไดน้อนี่น้อคือว่าไปบุกคอนเสิร์ตเมืองเหนือไปทางเชียงใหม่เชียงรายหนาวบอมวนบอจวดบอพี่น้องครับผมมาเรื่องเล่านี่นะครับมาจาก โบซุปเปอร์วาเลนไทน์อ่าพี่โบว่าจังสี่พี่น้องครับผมนี่เลยนี่เลย คืนเหนือเทือนี่บุกเอ่อไปเล่นคอนเสิร์ตทางเหนือเทือนี่โอ้ยอากาศหนาวหนาวอกหนาวใจจังเลยว่าสันตัวเฮ้ยสร้างวาแท้ <laughs> เอาเอยโบว่าจังสี่พี่น้องครับผม อากาศดีที่อมก๋อยเอออมอมอมก๋อยอมก๋อยเออถูกแล้ว <laughs> อากาศดีที่อมก๋อยนะครับผม สุดทั้งคนเต้นสุดทั้งอากาศอิหลีพี่น้องครับผมแต่บอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะขอบพระคุณพี่โยนะจ๊ะขอบคุณคุณแม่และทีมงานทุกทุกคนขอบคุณน้องๆนะฮะวงบรรพตนะฮะ เอ่อทางนครสวรรค์นะครับผม บรรพตแหละเออหนุ่มจิระอันนะอาจารย์ถึกนะฮะถ้าเกิดอ่านว่าถือกับว่าเป็นอย่างดาข่อยได้พี่น้องครับผมตกภาษาไทย <laughs> ภาษาไทยบ่ได้ภาษาอีสานบ่รู้เรื่องภาษากลางบ่บ่บ่ได้โอ้ยสางมันเถอะ <laughs> เพิ่นบอกว่าคักอีหลีพี่น้องครับผมสนุกมากๆเลยนะฮะทุกคนที่มาร่วมงานสนุกจริงๆนะครับผมแล้วก็พี่ๆทุกคนนะฮะจัดเต็มจัดแน่นให้เลยนะครับผมขอบคุณชาวอมก๋อยที่รักที่มาร่วมสนุกกับโบเจนและนุ่นนะคะขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูซุปเปอร์วาเลนไทน์สุดมากๆสุดทุกรุ่นเออหน้าหนาวเจอกันใหม่จ้าวสันตัวนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ท็อปไลน์มิวสิกนั่นเองนะครับผมเบ้ยพี่น้องครับสุดอิหลีนี่ เออ สามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์บุกคอนเสิร์ตเมืองเหนือพี่น้องครับผม นานปาดคนเต็มเนาะคนอ่ะล่างอ่ะ อุ้ยเลิศเด้ นาน บ่แม่นนานอันนี้เชียงใหม่นะฮะ <laughs> เอ้ยจัดเต็มอ่ะบุ้ยพี่น้องครับผม เห็นภาพบรรยากาศแล้วอิ่มอกอิ่มใจน้ำนะฮะ เออทุกคนสนุกจริงๆเห็นไหม นะสาวนุ่นนะฮะสวยน่ารักเซ็กซี่ สาวเจนคุณแม่ใหญ่ของเรานะฮะ แล้วก็อุ๊ยทำไมเอ่อคุณพี่โบต้องโชว์ด้านหลังละฮะหรือยังไง แต่ว่าหัวทองทองนั้นใครเอ่ยเออป้าพี่น้องครับคนเต็มอิหลีคนแหน่นแห้งนะฮะมาตั้งหนาตั้งตารอเมืองซุปเปอร์วาเลนไทน์ป้าคนอล่างอ่ะพี่น้อง แตกแตนแห้งนะฮะอมก่อยที่รักรักอิหลีพี่น้องครับผม เออเอา ที่นี่พี่น้องครับผมไปคอนเสิร์ตทางเหนือแล้วนะฮะสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์บอกว่านุ่มเจียระสิไปมอบความสุขความสนุกอย่างเดี่ยวบ่ได้เขาต้องไปอิ่มบุญพร้อมเดวสารนะครับผม พี่โบนะฮะพี่โบ ต่อเนื่องจากพี่โบเลยนะครับผมเป็นคนเอ่อลงของมุ่นไหวนะครับผมนี่เลยนี่เลยนี่เลย ปู่แซะย่าแซะนะฮะเออนี่ไปกราบไหว้ศาลปูศาลยานะฮะอยู่ที่เชียงใหม่พี่น้องครับผมนี่เลยเอา แซะแต่เซะอ่านว่าอย่างวะปูแซะหรือเปล่า <laughs> เออ เซะสิ นี่ นั่นนะครับผมนี่ก็คือ เออ สามสาวนะฮะไปไหวว่าแมนว่าแมนเมื่อกี้ดำๆสองตัวว่าแมนสามสาวได้อันนั้นควายนะฮะ เอาต่อเนื่องอีกหนึ่งคนนะครับผมเมื่อกี้เป็นพี่เอ่อพี่โบซุปเปอร์วาเลนไทน์เป็นคนว่าไว้นะครับผมพี่เจนกับว่าน้อยนาพี่น้องครับผมพี่เจนนะฮะก็บอกว่าอย่างนี้เออ เจนซุปเปอร์วาเลนไทน์แล้วกันนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์โบซุปเปอร์วาเลนไทน์ทั้งสามคนพี่น้องครับผมไปเล่นคอนเสิร์ตปั๊บพอหมดคอนเสิร์ตปุ๊บเออไปไหว้พระเลยโดยเฉพาะไปไหว้ขอพรกราบหลวงพ่อทันใจ ขอให้ลูกๆสุขภาพแข็งแรงการงานการเงินไหลมาเทมาสาธุสตัวแล้วแล้วก็บอกว่า บี เจ เอ็น Super Valentine นะครับนี่พี่น้องครับผมสำหรับสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์นะฮะกาไปไหว้หลวงพ่อทันใจ เออ feel มาดามเนาะทั้งสามคนเลยอ่ะ <laughs> เออเจนโบและนุ่นนะจ๊ะ น่านอุ้ยสวยอ่ะ หลวงพ่อทันใจนะฮะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อ่า สาธุจ้าสาธุ สาธุจ้าอุ้ยสวยเซ็กซี่ เออเลิศ นั่นเห็นบอ มุมคอนเสิร์ตบนเวทีกับสวยเซ็กซี่มุมเขาวัดฟังธรรมทำบุญกับมี่เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมอุ้ยหลายมุมนะฮะสำหรับสามสาวนี่พี่น้องครับผมเอ้านี่คือเรื่องราวของสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์นะจ๊ะเพิ่นบอกว่าเออบุกคอนเสิร์ตเมืองเหนือเชียงใหม่เชียงรายยังบ่พอขอไปไหว้พระทำบุญเอามาอัปเดตซูมเจ้าฟังพี่น้องครับผม